สวัสดีครับผมพี่น้องรอบค่ำๆครับผม หลังจากของเวียนนี่ได้มาใส่เบ็ดถิ่มไว้นะครับผมเลิกงานเสร็จแล้วก็เลยมาใส่เบ็ดถิ่มไว้ มาใส่ค่ำๆครับผม บ่ได้มาปักให้พี่น้องเบิ่งจ้าเทีย ช่วงนี้ก็ยากเวียกยากงานครับผม เลิกงานมาค่ำๆก็ได้มาหา รีบมาปักเบ็ดครับผมยัน บ่มี กับไฟกับบ่ค่อยมีค่อยหุ่งบ่ได้บ่ได้ปักให้พี่น้องเบิ่งครับช่วงนี้ มารอลุ้น น้ำกันเลยครับยามมื้อแลงครับผมยามเบ็ดน้ำกันเที่ยเดียวรถ นะครับผม มาลุ้นน้ำกันมื้อนี้ว่าจะหมานบ่หมานนะครับผมหมายยามคืน ยามคืนจะหมานบ่ ว่าจะพอได้ปนได้แก้วบ่ครับรอบกลางคืนครับไปดูน้ำกันเลยครับผม เอาช่วงช็อตเด็ดๆเลยครับผม ทางใดติด จะหลังติดหลังบ่ติดผมก็จะถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่นะครับผม บางหลังก็เนี่ยหล่อนแน่บ่หล่อนแน่ผมก็จะบ่ได้ถ่ายนะครับผมไปลุ้นน้ำกันเลยครับผมว่ามื้อนี้จะหมานบ่หมานนะครับผม ไปครับ เสียงป่าสวบแห้งแห้งพี่น้องป่ากำลังเข้าฟัง ก็ออกมายามเร็วเพิ่นบ่ เป็นป่ากึบกึบอยู่ ไปรุ่นเบ็ดน้ำมันครับ หลังแรกมันคือเก่าอยู่ครับนะครับ ป่ายังบ่ได้เข้าบ่คือจังได ของใส่ผมก็หกหกเด้อพี่น้อง เขียดยังคือเก่าอยู่ครับ ของนี่ก็คือเก่าอยู่ เขียดยังบ่ทันได้ดิ้นอยู่ หมานบ่น้อพี่น้องขึ้นนี่ ปวดเสียงปลาดิ้นดีดีอยู่อ่าง หลังนี้คือเก่าอยู่ครับ เออหมานบ่น้อขึ้นนี่ ยามเบ็ดมาเคืองทางพี่น้องเอ้ย นี่มีปลาติดเบ็ดอยู่ ยินแต่เสียงปลาสวบ เอ้าหลังข้างหน้ามีเจ้ากวงครับผมพี่น้องอุระอุระ โอ้โหโอ้โห โอ้ อยู่อย่าเพิ่งดูดนะ ดูน้ำมันครับผม ปลาอะไรโอ้โหโอ้ อะไรอะไร ปลาอะไรอยู่กิน เบ็ดโกงเลยครับพี่ครับ ไปยังเนาะ อู้ พี่ครับอู้ปลาคอไง ปลาคอครับปลาคอ อู้ โอ้โห ใส่ไงเลยครับเห็นบ่ครับพี่น้อง โอ้โห ใส่ใหญ่เลยใส่ใหญ่เลย กินลึกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ กินบ่เลิกปานนี้ครับผมเห็นบ่ครับ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยตัวเบลเลอร์เลย ใส่ไงเลยครับผม อือหือ ใสสวยครับเดี๋ยวผม ขอจับกันครับ นี่ครับผมพี่น้องโอ้โหใสใหญ่ครับผม กูกอเบาตาเลยครับ ก็ไม่รุดครับผมนิดเดียวครับ โอเคครับผม มันมันพี่น้องแต้มแรกครับผม ขอเก็บกันครับผม มันแล้วครับมันแล้ว สุดยอดเลยครับ ใส่ไงครับใส่ไงใส่นี่ ถือว่ามันครับผมมัน โอเคครับผมขอเก็บกันครับผมไปลุ้นน้ำกันต่อครับผม มันแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับผมใส่เงี้ยไปเรียบร้อยครับไปลุ้นน้ำกันต่อครับผม มันมันแล้วพี่น้องแต้มหนึ่งครับใส่สวยๆเลยยังไงเลยครับผม มันก็คือเก่าอยู่ครับ ไม่ได้ยิกตัวในบ่ ลุ้นน้ำกันต่อครับผม <coughs> ย่างยามเบ็ดมาก็สิหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เขียดนี้ยังคือเก่าอยู่ ไม่ได้ตัวเดียวบ่ขึ้นนี่จังได โอ้ยหลังนี้ หลุดว่ะพี่น้องพูดอะ สวบเขียดผมขาดเครื่องเลย มูนี่ปุ้ย ดิ้นหลุดแล้วครับนี่ นี่ลักษณะนี้หลุดครับ เออ ไปลุ้นน้ำกันต่อครับ อืม เบ็ดกันนี่โกงเลยพี่พี่น้อง พูดอะ โกงเลยพูดนะครับ ปลามันจะอยู่ให้ปะนี่ โกงก็โกงแน่แท้ มีหยังกิน โอ้คือบ่มีหยังดินเนาะบัดนี้เนาะ นี่ปลามันต้องดินนะ คือบ่มีหยังดิน คือมิดแท้รุดแล้วบ่ โอ้ย ย่านหลุดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มิดที่ดีแท้ โอ้ย หลุดแล้วล่ะครับ มิดที่ดี เว้ย หลุดเรียบร้อยครับ เออ เอาใส่เงี้ยไปเพื่อไม่กินไหม ดึงจนเบ็ดลาดแบงแซงพี่น้องเอ้ย นี่หลังนี่ เบ็ดลาด แบงแซงเลยครับ โอ้บอยู่ครับผม ดูน้ำกันต่อครับผม นี่เมื่อกี้หลังครับ เก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับผมพี่น้อง สรุปตอนให้พี่น้องเมืองเลยครับ ขึ้นนี่ครับผม จะได้ยามให้พี่น้องเมืองเที่ยวเดียวแล้วครับผม นี่กลัวโบกตาเลย สิได้ยามเบ็ดให้พี่น้องเมืองเที่ยวเดียวนะครับผม รอลุ้นกันเมื่อเช้าครับผม ว่าจะหมานบ่หมานขึ้นนี่ก็ได้ตัวหนึงครับผม หาอยู่หากินเฮาเนี่ยนะครับหมานเนี่ยบ่หมานเนี่ย หมานหน่อยหมานหลายนะครับผมโอเคครับผม พอกันเมื่อเช้าครับผมว่าจะหมานเพิ่มขึ้นอีกบ่ ลุ้นมารอลุ้นนำกันนะครับผม สวัสดีครับผมพี่น้อง ตอนเช้าๆครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เวลาประมาณ ตีห้าก็กว่าครับผม ตีห้าครับผมตอนนี้เวลาตีห้านะครับ ตีห้าก็กว่านี่แหละครับผม ฟ้ายังมืดตึ๊บอยู่เลยครับผมหนาวครับบรรยากาศหนาวครับครับผม ขนาด มาแต่เช้าแล้วด้วยครับเพราะว่ามาหา เก็บเบ็ดแต่เช้าครับเพราะว่าสายๆมากก็จะได้ไปเฮ็ดงานครับช่วงนี้ก็เป็นนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ สายมากก็สิได้เฮ็ดแนวอื่นนะครับ สิพาเด็กพี่น้องได้มาเก็บเบ็ดตอนเช้าๆครับผมเช้านี้ ไปเลยครับหาเก็บเบ็ดกันครับผม ลุ้นนำกันครับผมว่าจะหมานบ่เช้านี้ครับเมื่อคืนหลังจากเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ได้มาตัวหนึ่งครับผม ใส่สวยๆเจองามตัวหนึ่งครับเช้านี้สิได้บ่ มารอลุ้นไปนำกันครับผมไปเลยครับ ไอ้หมอกพี่น้องเอ้ยพุ่นนะเห็นบ่ น้ำน้ำโอ้ยหนาวครับครับผมพี่น้อง มาขนาดมา ตื่นตีห้าครับผมออกมา นี่ก็สวยแล้วครับ ตีห้าก็กลัวแล้วยัง หมอกเต็มอยู่ คือเก่าครับผม หลังแรกโอ้ยบ่มีหยังกินครับหลังแรกนี่ คือบ่หมานแต่หลังแรกจักเที่ยเนี่ย โอ้ย หลังที่สองก็ร้อนก็บ่ร้อนครับผม เฮียยังคือเก่าอยู่หลังที่สองเลย อากาศหนาวๆเลยครับ เก็บแตะเช้าในจังหน่อย สายมากก็จะได้ไปเฮ็ดเวียกครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มาเก็บสวยก็ บ่ทันกินเขาแล้ว โอ้ย ไปครับเก็บเบ็ดนำกันเช้านี้ จะหมานบ่ พอได้ป่นบ่ คือเก่าอยู่ครับ เขียดยังยังคือเก่าอยู่ มีป่าวะ หลังนี้ก็คือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ป่าไปเสียแล้วนี่ เขียดยังคือเก่าอยู่ หลังข้างในผมยังคือเก่าอยู่ เงียก็เลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เขียดยังคือเก่าอยู่ โอ้ย ปลาไม่มีเหรอเนี่ยหรือยังไง โอ้ย ฟ้าแก้งมาแล้วครับพุ่น ยางเก็บเบ็ดมาบักหลายหลังแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นฟ้าแก้งแล้วพุ่น ปิดไฟก็สิบ่เห็นอยู่บ่นะ พุ่นครับ ที่ตะเวนคือสิขึ้นแล้ว ติดเบ็ดมาหลายแล้วครับ บ่ตะได้ปลาบ่ได้ตัวอยู่โอ้ สิบ่หมันหมานเนี่ยบ่เช้านี่ เป็นจังไดน้อ บรรยากาศหนาวคักครับผม ป่าจักสิไปอยู่ไสแล้วตอนนี้ ไปลุ้นน้ำกันต่อครับผม อืม คันนี้โกงครับผมพี่น้อง ยังอยู่บ่นี่คือนิ่งแท้ โอ้ยหลุดแล้วพี่น้องเอ้ย มาอยู่ครับ เห็นหมากเบ็ดคลองอยู่ เบ็ดโค้งซื่อๆหลุดไปแล้ว โอ้ย คือสิประมาณแท้หลุดแท้น้อ เอาบ่เป็นหยังครับไปลุ้นน้ำกันต่อครับผม โอ้ย คือนิ่งคักแท้น้อเช้านี่เนาะ โอ้ยเงียงเงียงคือเก่าอยู่ ครับบรรยากาศเช้าๆครับ ตะเวนก็ขึ้นเริ่มสิขึ้นแล้วล่ะ แต่หนาวหนาวตอนนี้หกโมงแล้วดิ แต่ตะเวนยัง มันได้ขึ้นยังมืดยังครึ้มอยู่แต่ว่าเริ่มขึ้นซื่อๆ เออ ปลาก็ติดพี่น้องเอ้ย ติดเป็ดมาหลายลังแล้วไปหมานบ่หมานละรุ่น เช้านี้รุ่นไปน้ำกันครับผม หลังติดปลาคอใหญ่เมื่อคืนนี่ครับโอ้ยยังคือเก่าอยู่เขียดกันเลย มันมีหยัง บรรยากาศเช้าๆครับผมพี่น้อง ตะเวนขึ้นแล้ว ย่างเก็บเบ็ดมาบัก ใกล้สิเบิดแล้วครับ บ่ได้ติดปลาจ้าตัวอยู่มึงเบ็ดผมกือหนึ่งพุ่น บ่ได้ติดปลาอยู่มึงหนู ปลาไปซ้าย เอา ลุ้นกันต่อครับผม เบ็ดยังบ่หมดถือว่ามีสีลุ้นครับผม หกโมงกว่าแล้วเด้พี่น้อง ยังหนาวอยู่ครับบรรยากาศเช้าๆครับ หมอกหนาตึกเลยครับผม หนาวคัก ปลาบ่ได้กินเบ็ดนี่ผมให้อยู่ บ่ได้ติดเบ็ดอยู่ โอ้ย ยังคือเก่าอยู่ โอ้ยเรื่องเขียดแล้วบ่น่าหนาวมันไปส่วนแล้วคือจังได๋บ่มันก็หนาวพุ่นบ่ไป น้องซ้ายครับ ยามบ่งหนูดองแดงดองแดงอยู่เพิ่น หนูก็บ่ติดว่าซั่น ยังก็บ่ติดเอาตาย ทั้งปลาทั้งหนูบัดนี้ หลังพุ่นก็คือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย เหียบ่หล่อนจัก หลัง หลังหล่อนก็บ่รู้ โอ้เบิ่งบรรยากาศเอาครับผม เศร้าๆครับผม นี่แหละครับหาอยู่หากินบ่หมานแน่บ่หมานแน่จังซี่ล่ะครับบ่แม่นว่าสิหมานตลอดเด้ครับ ไม่ว่าสิได้ตลอด บางคนเห็นว่าผมได้ว่าผมได้ผมก็ไปซื้อปลามากวาไว้ว่าซั่นโอ้ แต่ผมสิซื้อปลามากวาผมไปซื้อกินดีกว่าสิบ่ดีก็บ่ แต่กอไว้แล้วมันหลุดเด้เฮ็ดจั่งใดเอา เออ นี่ สิแล้วสิมาลุยน้ำจั่งซี้ ลุยเฮ็ดหยัง คนเห็นคน ว่ากับ ปลากอบ่ปลาคือ ตัวใหญ่ดีแท้ว่าซั่นโอ้ย ซื้อปลาตลาดมากอบ่ว่าซั่น โอ้ก็สิซื้อมากอก็ ซื้อปลาตลาดซื้อสามโลมากอก็ได้เด้อปลาตลาดโลละ ร้อยห้าสิบเนาะปลาเบ็ดโลละสองร้อยเนาะ สิวางได้ละ นี่แหล้วครับหาอยู่หากินเบิ่งเอาครับผม ผมมาสิได้ง่ายครับผม โอ้ นี่ก็หลุด เงี้ยหล่อนจิกหลังแรกเงี้ยหล่อนนี่แหละ โอ้ ปลาบุ้ม ว่างแล้ว โอเคครับผมเก็บเบ็ดครบเสร็จเรียบร้อยครับผม เช้านี้ครับผม บ่ได้หยังจักตัวพี่น้อง บ่หมานครับผม กลับครับบัดนี้ นี่ครับหาอยู่หากินบ่แม่นว่าสิได้ตลอดเลยครับผม บ่ได้สรุปเต็มเลยเช้านี้ครับ นี่ครับ โอเคครับผมคลิปนี้สิได้จากลาพี่น้องส่ำนี้นะครับผม ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดดิ่งให้กำลังใจกันนะครับผมพอมี พอบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เพื่อคลิปหน้าผมหมานก็ได้ผมไป พาพี่น้องไปหาอยู่หากินแบบใดนะครับผมพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ